สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะคะ ช่องทาง YouTube และช่องทางแฟนเพจ Facebook สถานีวัฒนธรรมค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแขกรับเชิญและทีมงาน และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยจะดีที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับกิจกรรมและข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเรามีนโยบายหลักในการส่งเสริมรักษาสานต่อวัฒนธรรมของชาติไทยค่ะให้คนไทยทุกคนได้เห็นถึงคุณค่าของความเป็นไทยซึ่งอยากจะปลูกฝังแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนเปิดช่องทางให้กับคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะศิลปินรุ่นเยาวชนตามสถาบันการศึกษาต่างๆทั่วประเทศได้เรียนรู้แล้วก็มีความรักในวัฒนธรรมไทยอันเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นจนทำให้คนทั่วโลกเนี่ยได้รู้จักกับประเทศไทยค่ะเช่นการรำไทยดนตรีไทยหรือว่าโขนก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาสัมผัสกับวัฒนธรรมบ้านเรากันอย่างต่อเนื่องค่ะ และในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ของเราในวันนี้นะคะจะมาพูดถึงกิจกรรม Youth Talent Popular View Award กิจกรรมที่เราจะให้คนไทยนะคะได้ร่วมกันเชียร์ร่วมกันลุ้นว่าเทปการแสดงใดบนเวที Youth Talent เยาวชนคนสร้างสรรค์จะได้รับยอดวิวสูงที่สุดในช่อง YouTube ของสถานีวัฒนธรรมประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และตอนนี้นะคะเราก็ได้รายชื่อผู้ชนะมาแล้วค่ะช่วงเวลานี้ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในกิจกรรม Youth Talent Popular View Award ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่โรงเรียนหอวังกับการแสดงหอวัง Music Academy All You Need Is Love ค่ะและสำหรับแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้เกิดการแสดงดีๆแบบนี้ขึ้นมาช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับครูฟางยานวรรณชัยโยเลขานุการห้องเรียนพิเศษดนตรีโรงเรียนหอวังและครูเต็ดธนกิจด้วงคงมนศรีครูผู้ดูแลห้องเรียนพิเศษดนตรีโรงเรียนหอวังและแขกรับเชิญจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะขอต้อนรับคุณกนกจันทร์นาคทองรองประธานสภาวัฒนธรรมเขตจตุจักรค่ะสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลย แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางโรงเรียนโรงเรียนหอวังด้วยนะคะ ที่ได้รับรางวัล Youth Talent Popular View Award ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงแรกต้องขออนุญาตให้ท่านรองสภาวัฒนธรรมเขตจตุจักรค่ะ ได้กล่าวแสดงความยินดีกับทางโรงเรียนหอวังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ในที่เป็นตัวแทนของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยมีความยินดีกับโครงการที่ได้เยาวชนสร้างสรรค์เนี่ยนะคะ จึงขอขอบคุณมากที่ทางโรงเรียนเนี่ยได้สามารถฝึกฝนเด็กเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วได้ชนะเลิศกลับไป ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่กรมเนี่ยต้องการเยาวชนคนรุ่นใหม่ ซึ่งมีความสามารถพิเศษนะคะ ดังนั้นจึงขอขอบพระคุณและอวยพรให้กิจกรรมที่ทำต่อไปเนี่ยโดยร่วมกับกรมเนี่ยขอให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไป แล้วขอบพระคุณมากด้วยนะคะ
การแสดงเป็นที่ถูกใจจนได้รับรางวัลชนะเลิศกับกิจกรรม Youth Talent Popular View Award ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แบบนี้ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนนะคะ คงอยากจะทราบถึงเคล็ดลับของการแสดงที่ทางโรงเรียนหอวังได้นำมาแสดงบนเวทีของเรา ไม่ทราบว่ามีเคล็ดลับอะไรเหรอคะ ถึงทำให้ครองใจผู้ชมได้ขนาดนี้
อ๋อครับผมก็ด้วยสถานการณ์นะครับอ่าโควิดนะครับผมก็อย่างรอบที่แล้วที่เราส่งนักเรียนมาเนี่ยเราคุยกันว่าเราจะส่งเป็นการบรรเลงแบบเครื่องดนตรีมาครับ
ค่ะ
แล้วรอบนี้เราคุยกันว่าเราก็มีนักร้องที่มีความสามารถเยอะรอบนี้เราก็เลยส่งเป็นนักร้องมานะครับผมแล้วก็ให้นักเรียนได้แสดงความเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่นะครับให้อิสระในการเลือกเพลงโดยเราให้ธีมนะครับผมก็คือ All Your Love
All you
All you need is
Your All You Need
need is love.
love
Is Love ขอโทษครับผมนะครับก็ตรงกับคอนเซปต์กับช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับเป็นเดือนแห่งความรักครับผม
นั่นก็คือคอนเซปต์นั่นเองที่ทำให้โดนใจกับผู้ชมใช่ไหมคะ เล่าถึงรายละเอียดของการแสดงหน่อยได้ไหมคะ เผื่อว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่ได้รับชมแต่อยากจะไปติดตามย้อนหลังดูกัน
อืม
รายละเอียดของการแสดงเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคครับรายรายละเอียดของการแสดงเนี่ยนะครับผมก็เราจะเป็นเน้นการร้องเดี่ยวนะครับผมอ่าซะส่วนใหญ่นะครับผมอ่ามีเป็นเพลงเกี่ยวกับความรัก
อื
นะครับผม
ม
และก็พิเศษสุดคือในในการแสดงชุดสุดท้ายมีการนำนักเรียนที่มีความสามารถทางด้านดนตรีที่เป็นเครื่องดนตรีที่หลากหลายนะครับทั้งเครื่องดนตรีไทยและก็เครื่องดนตรีสากลมาแสดงให้เห็นว่าในห้องห้องเรียนดนตรีพิเศษของเราเนี่ยครับอ่ามีนักเรียนที่เล่นดนตรีได้หลากหลายเครื่องดนตรีด้วย
วันนั้นเรามีการร้องแล้วก็บรรเลงดนตรีทั้งหมดกี่เพลงคะในการแสดง
ประมาณคนหนึ่งเนี่ยจะมีการแสดงอยู่ประมาณหกคนนะครับคนหนึ่งเฉลี่ยก็สามเพลงครับผม
โอ้
ครับผม
สิบแปด ประมาณ สิบแปด
ครับผม
บทเพลงซ้อมกันยังไงคะเยอะขนาดนี้
ใช่ครับ <chuckles> ก็อันนี้จะง่ายกว่าชุดแรกที่เราส่งมาในรอบแรกนะครับ รอบแรกเนี่ยคือมันเป็นการรวมวงนะครับผมก็จะลำบากตอนที่เราต้องมานั่งรวมกันตอนที่เราเจอกันนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็คือเวลาที่เราให้นักเรียนซ้อมก็คือเป็นการอัดคลิปนะครับแล้วก็ส่งคลิปมาให้ครูดูนะครับผมแล้วก็ซ้อมกับ
ค่ะ อืม
backing track แล้วก็ส่งมาให้ครูแล้วมีข้อผิดพลาดตรงไหนเนี่ยครูก็จะแนะนำไปเรื่องความดังความเบาหรือความเพี้ยนหรือก็เรื่องอารมณ์ความรู้สึกของบทเพลง
ครูเต็ดเป็นคนให้ธีมสำหรับการแสดงในรอบนี้ไป
ครับผม
แล้วในเรื่องเรื่องของการเลือกบทเพลงนะคะ น้องๆได้มีส่วนในการช่วยเลือกบทเพลงในการนำมาแสดงด้วยไหม
ใช่ครับเราให้เราให้นักเรียนเลือกบทเพลงที่เขาสามารถแสดงศักยภาพของตัวเขาได้อย่างเต็มที่
อ๋อ
นะครับทุกเพลงเลยเราให้อิสระในการเลือกเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงสากลหรือว่าเพลงไทยสากลนะครับผม
อย่างนี้ก็คือใช้เวลาซ้อมไม่นานเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าน้องๆเขาก็จะมีความคุ้นชินสำหรับเพลงที่เขาต้องการจะร้องอยู่แล้ว
ใช่เขาก็จะมีบทเพลงที่เขาถนัดอยู่แล้วเก็บเป็นเหมือนเป็นเป็นเหมือนเป็น
อื ม
spare ของเขาไว้อยู่แล้วว่าเขาถ้าเกิดเขาได้มาแสดงเนี่ยเขาพร้อมที่จะแสดงอย่างเต็มที่แน่นอนครับผม
ค่ะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้รับชมความสามารถพิเศษในเรื่องของการเล่นดนตรีของน้องๆจากโรงเรียนหอวัง ครั้งนี้เป็นเรื่องของการขับขับร้อง
ครับผม
ยังมีอีกไหมคะสำหรับความสามารถพิเศษของน้องๆ
จริง
ที่โรงเรียนหอวังที่คิดว่าอยากจะนำมาแสดงที่รายการเยาวชนคนสร้างสรรค์ของเรา
จริงๆเรายังยังมีอีกนะครับเราคุยกันในทีมของพวกเราเราบอกว่าเรายังมีวงนักร้องรวมที่เป็นนักร้องประสานเสียงวงคอรัสเราก็อยากจะนำเสนอเหมือนกันเพราะว่าเราคุยกันว่าเนี่ยถ้ามีโอกาสเราก็อยากนำเสนอตรงส่วนนี้ด้วยนะครับที่เราอยาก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 เหมือนขายของเพิ่มอย่างประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ครับ
อืม ยังมีอีกเลยอ๋อมีการประสานเสียงด้วย
ใช่ครับผม
เป็นวงคอรัสอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็เป็นวงดนตรีไทยร่วมสมัยด้วยนะครับที่เราก็อยากนำเสนอเพิ่ม
ค่ะ อย่างนี้มีในเรื่องของการแสดงบ้างไหมคะที่เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรม
อืม
ที่เป็นเรื่องของการแสดงการรำโขนหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อครับของเราจะมีการรำเป็นการแสดงพวกนาฏศิลป์
ค่ะ
เน้นไปทางพวกนาฏศิลป์นะครับการรำไทยนะครับผมแล้วก็การแสดงร่วมสมัยนะครับผม
อืมอันนี้ยังไม่ได้โชว์เลยค่ะ
อืม
ต้องแบบเริ่มคิดได้แล้วนะคะเพราะเชื่อว่าคงจะมีผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยรอคอยที่อยากจะชมความสามารถแล้วก็ศักยภาพของน้องๆจากโรงเรียนหอวังได้เห็นถึงศักยภาพแล้วก็ความสามารถของน้องๆกันแล้วนะคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงอยากจะทราบถึงการแนวทางในการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้กับน้องๆนักเรียนในโรงเรียนตอนนี้ค่ะทางโรงเรียนหอวังมีนโยบายในการส่งเสริมนักเรียนของโรงเรียนในด้านของศิลปะวัฒนธรรมยังไงบ้างอะคะ
<chuckles>
คือนอกจากว่าโรงเรียนเราจะมีหลักสูตรที่เป็นห้องเรียนพิเศษดนตรีแล้วอะค่ะ เราก็จะมีชุมนุมด้วย ในส่วนนี้ก็เราจะร่วมกันตั้งแต่ชุมนุมของโยธวาทิต
ค่ะ
ชุมนุมดนตรีไทย ชุมนุมนาฏศิลป์ก็คือเอามารวมกันหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็เด็กๆก็จะได้แสดงความสามารถในช่วงของเวลาว่างกันเนี้ยค่ะ แต่พอสถานการณ์แบบนี้เราก็จะปรับประยุกต์ว่าเออทุกคนจะซ้อมออนไลน์แล้วเดี๋ยวค่อยมารวมกัน แต่ถามว่ามีมีการแข่งขันอื่นๆอีกไหมที่แบบว่าได้นำเสนอไปก็จะมีก็คือเราก็จะใช้หลักการเดียวกันก็คือซ้อมที่บ้านก่อน
อืม ค่ะ
แล้วพอถึงเวลาก็จะให้มารวมกันในวันที่จะไปอัดเทปเนี่ยค่ะก่อนหนึ่งวันแล้วก็จะไปอัดเทปแข่งอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้ค่ะ
อืม นั่นหมายความว่าไม่ใช่เฉพาะนักเรียนที่ห้องเรียนพิเศษดนตรีเท่านั้นที่จะมีโอกาสได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรม
ค่ะ
แต่ห้องเรียนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นสายวิทย์คณิตสายศิลปภาษาก็สามารถมาร่วมในชุมนุมของทางโรงเรียนได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้การทำงานร่วมกันระหว่าง เอ่อ อาจารย์นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองล่ะคะ มีการทำงานร่วมกันยังไงบ้าง หรือว่าได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้ปกครองของนักเรียนบ้างไหมคะ
ก็ในส่วนของผู้ปกครองอะค่ะก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณผู้ปกครองที่ที่ดูแลบุตรหลานมาได้ดีมากนะคะก็คือส่งเสริมให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำก็เป็นอะไรที่แบบ คนที่ถ้าเกิดเขามีความสามารถอะไรแล้วได้ได้การส่งเสริมด้านนั้นอ่ะเขาก็จะแข็งแกร่งในความสามารถนั้นอย่างโดดเด่นขึ้นมาแล้วทำให้แบบทุกคนได้ประจักษ์ว่าเอ้ยสิ่งนี้แหละที่เป็นความสามารถของเขาแล้วมีการชื่นชมมีอะไรแบบนี้เขาจะสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่ดีต่อไปได้ในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะแล้วสามารถสืบสานวัฒนธรรมเราต่อได้ด้วยค่ะ
อืม พูดมาถึงตรงนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยคงอยากจะทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของห้องเรียนพิเศษดนตรีของทางโรงเรียนหอวัง ห้องเรียนพิเศษดนตรีของทางโรงเรียนหอวังเนี่ยมีความแตกต่างจาก เอ่อ ห้องเรียนทั่วไปยังไงบ้างอะคะ
อืม
ก็ถ้าถามว่าแตกต่างยังไงเนี่ยเราเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปีหกสองปีนี้ถ้าถามว่าเป็นรอบก็คือรอบที่สี่ละก็คือปีปีหกห้านี่เป็นปีการศึกษาที่ที่เราเริ่มจัดการปรับปรุงหลักสูตรใหม่ด้วยนะคะก็ตอบรับของสพฐแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการที่อยากจะให้มีการผสานระหว่างดนตรีสากลแล้วก็ดนตรีไทยให้มากขึ้นแล้วก็ทำการปรับหลักสูตรใหม่ถือว่าเป็น
ค่ะ
นิมิตหมายที่แบบ น่าตื่นเต้นมากที่เราจะ ได้ผู้เรียนรอบนี้มาค่ะเขาก็จะได้จากสิ่งที่เราดีอยู่แล้วปรับให้ดีมากขึ้นแล้วก็เสริมส่วนที่กระทรวงอยากให้เกิดขึ้นลงไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ผู้เรียนที่ตอบโจทย์ในเรื่องของทั้งวัฒนธรรมแล้วก็วัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมสากลอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของนักเรียนในห้องเรียนพิเศษดนตรีของโรงเรียนหอวัง จะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
อันนี้ให้ครูเต้ตอบดีไหม
โอเคครับผมก็อย่างแรกเลยครับก็คืออย่างน้อยก็คือมีพื้นฐานเครื่องดนตรีนะครับมาสักหนึ่งชิ้น
<chuckles> ค่ะ
ผม มาจะมีช่วงที่เรา นะครับช่วงเดือนมกราคม นะครับ คมกุมภามีนานะครับติดตามข่าวให้ดีนะครับเราจะรับสมัครนักเรียนชั้นม หนึ่ง แล้วก็ม สี่ นะครับผม
อืม
ห้องละสามสิบห้าคนนะครับอย่างรอบล่าสุดเราก็ได้ได้มามาเต็มจำนวน
ค่ะ โอ้แล้วอย่างนี้ต่อรอบล่าสุดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมามีนักเรียนสนใจเข้าเรียนที่ห้องเรียนพิเศษดนตรีเยอะไหมคะ
<laughs> เพราะว่าคน เยอะพอสมควรเลยครับผมแต่ว่าทีนี้เนี่ยการรับสมัครของเราก็คือเราก็จะเน้นด้วยว่านักเรียนทุกคนต้องมีคุณภาพมาในระดับหนึ่ง
อ
นะครับมี
รอบนี้เรา
ืม
ความ
มีเพิ่มเติม
มีพื้นฐานนะครับผมครับ
เพิ่มเติมยังไงบ้างคะ
เพิ่มเติมให้ส่งคลิป portfolio
อ๋
อืม
เหมือนไป test รายการเลยค่ะ
อ <laughs> เป็นออดิชั่นเข้ามาเลย
ใช่ค่ะก็คือเหมือนคุณต้องแสดงความสามารถแทนที่เราจะนั่งดูแฟ้มแห้งๆ
ใช่ครับผม
ค่ะ
อยาก present อะไรเต็มที่เลยลูก เพราะว่าเชื่อว่าเวลาสอบตรงหน้าเราจะมีเวลาเจอกันน้อยใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
เพราะด้วยว่าสถานการณ์โควิดด้วยเราก็ต้องกระชับเวลา การที่ให้ผู้เรียนได้ส่งคลิปเข้ามาเพื่อแสดงความสามารถของตัวเองเนี่ย เป็นอะไรที่แบบเราก็เซอร์ไพรส์มาก เฮ้ย เด็กมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในตัวเองเยอะมากที่เราไม่เคยรู้อะค่ะ
เราไม่มีข้อจำกัดให้กับเขาในการแสดงศักยภาพใช่ไหมคะอย่างนี้มีเยอะไหมคะสำหรับน้องๆที่ไม่ได้มีความสามารถในการเล่นดนตรีเพียงแค่ชนิดเดียว
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามีมากกว่านั้น
มี มีครับผมมีมีครึ่งต่อครึ่งเลยครับผมที่เขาเขาแสดงเข้ามานะครับผม
การที่เราสามารถเล่นดนตรีได้มากกว่าหนึ่งชิ้นเนี่ยถือเป็นข้อได้เปรียบในการสอบเข้าห้องเรียนพิเศษดนตรีของโรงเรียนหอวังไหมคะ
ก็ไม่ไม่ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบนะครับผมถือว่าเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่เราจะเห็นความสามารถเขาบางทีเขาเข้ามาสองเครื่องเนี่ยทำให้เราเห็นว่าเอ้ยเขามีศักยภาพในการเล่นเครื่องดนตรีเนี่ยได้โดดเด่นกว่าตอนที่เรารับเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องเครื่องดนตรี
ค่ะ
ชิ้นเนี่ยให้กับเขาเป็นพิเศษ
อ
นะครับผมื
ม
ส่วนถ้าเกิดเขายังอยากจะเรียนตรงชิ้นเดิมตรงนี้เพิ่มเราก็ยังก็ส่งเสริมให้เขานะครับผมก็คือเหมือนเข้ามาคุยกันมาคุย
อันนี้วิมขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมเพื่อให้เชื่อมต่อกับการแสดงล่าสุดที่เราได้นำมาแสดงในรายการก็คือ All You Need Is Love เป็นการแสดงเกี่ยวกับการขับร้องล้วนๆเลย
ครับผม
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดน้องๆไม่ได้มีความสามารถในการเล่นเครื่องดนตรีที่เก่งขนาดนั้น แต่มีความสามารถในการขับร้อง อันนี้สามารถอยู่ในโครงการได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับผมเรามีเอกขับร้องด้วยครับผมเรามีรับเอกขับร้องครับผม
อื ม คือไม่จำเป็นจะต้องเล่นเครื่องดนตรีได้อย่างเดียว แต่สามารถขับร้องได้
ใช่ครับผม
มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ก็สามารถเข้ามาอยู่ในห้องเรียนพิเศษดนตรีของทางโรงเรียนหอวังได้นั่นเองค่ะ
ใช่ครับผม
คุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะ คือเบื้องหลังของความสำเร็จนะคะ ของการแสดง All You Need Is Love ที่ทางโรงเรียนหอวัง ได้นำมาจัดแสดงในรายการเยาวชนคนสร้างสรรค์ Youth Talent จนได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ กับกิจกรรม Youth Talent Popular View Award ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้นะคะ ช่วงเวลานี้ค่ะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญคุณกนกจันทร์นาคทอง รองประธานสภาวัฒนธรรมเขตจตุจักรได้ให้เกียรติมอบโล่รางวัลแก่ครูฟาง ยานวรรณชัยโยเลขานุการห้องเรียนพิเศษ ดนตรีโรงเรียนหอวัง และครูเต็ดธนกฤษด้วงคงมนศรีครูผู้ดูแลห้องเรียนพิเศษดนตรีโรงเรียนหอวังค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ขอขอบพระคุณคุณกนกจันทร์นาคทอง รองประธานสภาวัฒนธรรมเขตจตุจักรและต้องขอแสดงความยินดีกับคุณครูทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่สามารถพัฒนาการแสดงจนทำให้น้องๆเนี่ยได้รับรางวัล Youth Talent Popular View Award ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ขออนุญาตกล่าวแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้ก่อนที่เราจะจากกันค่ะ ไม่ทราบว่าทางโรงเรียนมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชม ที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่บ้างไหมคะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะที่จัดกิจกรรมดีๆนี้ขึ้นมานะคะทำให้เด็กๆได้แสดงความสามารถนะคะแล้วก็ทำให้ ผู้ชมนะคะได้ชมความสามารถของเด็กๆในที่นี้นะคะก็โรงเรียนหอวังขอขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านจากโรงเรียนหอวังครูฟังและครูเต้ค่ะรวมไปถึงต้องขอขอบพระคุณท่านรองประธานสภาวัฒนธรรมเขตจตุจักรเป็นอย่างสูงค่ะที่ได้มาร่วมรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์กับเราในวันนี้ค่ะขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับกิจกรรม Youth Talent Popular View Award ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นของโรงเรียนอะไร ติดตามได้ในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ของเราค่ะ พบเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ